ไหนอะอยู่ไหนอะ
โดดลงใต้บ้านอ่ะเนี่ยขึ้นบ้านอ่ะ
เอาหน่อยดิอาร์ต หมดปะเอาดิดิเอาดิเอาดิส่งดิส่งดิ
กล่องแตกเลย
เอากล่องคิวมีกล่องสบายอยากเปล่า
อยากจะออกคลิป
ร้อยโดนตัดแต้ม ที่โปรด้วยที่โปรด้วย เป็นบ้าน
มาหลัง
หลัง
ไหน
ทนายสองคนเลยว่ะพี่ทีนี้สองคนนะทนายสองคนเลยทีนี้
ไม่มีคนที่บอกว่าเรา
เพื่ออะไร
บอกเต็ม
พี่ผมจะไปแล้วผมมีธุระ ครับผม
13ที่ขอให้เกมนี้มี13เรียบร้อยเลย
เต็มที่
เพื่ออะไร
17ตี้บอกเต็มหมดเต็ม
ทำเป็นเก่งกะหรี่เอ้ย
โอ้ยพี่ เต็มอยู่
ด่าแม่งหมดเลย บวกเต็มมึงต้องมาตัดแต้มกูหรอกสกอย
เต็มหมดเต็ม
ช่องคิวมีครับ YouTube เหรอ
นี่ตัวจริงเมื่อกี้ที่เราเจอเมื่อกี้คือตัวจริงพี่
ผมดูเคยดูแต่ใน YouTube อะ
อ๋อคนนั้นใช่
ใช่ชื่อช่องว่า GGEZTH อะ GGEZTH
ทำได้
ตามจบอุตส่าห์เป็น FC มาตั้งนาน
ตอบ34254ด้วยดี เขาเขียนไลน์คอมเมนต์แล้วไม่อ่านคนไหนอ่ะ
ไอ้ยยังไม่มีคิวเลยพี่โต คนหมดคนไวอ่ะโอ้เกิน
ให้จบไปไงเนาะ ตอนนี้มีตัว
ไม่มี damage อ่ะ
แต่หน้าพี่เจอผมบอกเลย ครับ
ถังเลยยอมถังเกมนี้ยอมถังคนหมดคนด้วย
ดูหน่อยจะตายแล้วน้อง
ลงไหมพี่ผมซ้ำหวย
ของเนี่ยที่
พี่จบจากรอไหนจบจากรอลืมละ <laughs> ผมอยู่ในสี่ตอนนี้ตกแล้ว
ก็ดูหอ
เขาบอกว่าเป็น FC ทำศพโอ้บอกเขาขอโทษบอกเขาขอโทษโอ้แค่เอาหยอกเล่นนะบอกเขาขอโทษนะบอกว่าพี่ขอโทษแต่ให้ใจบอกว่าขอโทษครับบอกอย่างเงี้ย
เท่าไหร่ว่าเท่าอะไร
เขาบอกอะไร เขาบอกว่าอะไรนะเขาบอกว่าอุตส่าห์เป็น FC ขอโทษไหนดูดิใช่เหรอเดี๋ยวเราเปิด stream เขาดูกัน เดี๋ยวเปิด stream เขาดูดิชื่ออะไรอ่ะให้เบอร์อะไรนะ
ไฮเปอร์
เดี๋ยวดูดิ
อะไรเนี่ย
พี่ผม
แล้วมาติด
จะไปรับผมมีธุระ
ใครทำนิสัยจะถูกดักสตรีมอื่นบ้างวะ
พี่หมีตาปอมันจะย้อน stream
เรียบร้อยแล้วเดนจี
เขาไม่ได้ดักมัน
ตอบ34254ด้วยดิ
ไปตากเขานะไม่ใช่ไปตากเขา
คอมเมนต์แล้วไม่อ่านคนไหน
แต่พี่นี่ไงมันไอ้พวกนี้ spoil หมดแล้ว
ผมเลี้ยวผมต้องไปขอโทษเขาไม่เอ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 าผมต้องไปขอโทษเขาไม่ต้องไปขอโทษเราเลี้ยวไม่เอา
ต้องไปต่างเป็น FC ไม่ทำตัวแบบนี้
โอ้ทุกคน
น้อยใจไป
โอ้ โอ้ทำห้าโอ้โทษครับโทษครับ
คนดูคนเยอะผมอายเลยอ่ะ
เลยโด ไอ้นี่มันปั๊มไอ้นี่มันปั๊มถังไอ้เบอร์4นะปั๊มถังตัวเกมเลย
โอ้ พี่ต่อไปช่วยพี่ต่อ
ไปด้วยมึงก็ไปพากูไปตู้ดิ
ทำไมหมาช่องผมไม่เจออ่ะ
โอ้พี่เต็มเลยเหี้ยเป็นด้วยไอ้สัตว์
ทำไมผมหา live stream เขาไม่เจอเนี่ย
ไอ้อาร์ตไปแจกทนาย
เออจริง
ดาวมันจะดาวแล้วมันโดนสองไหนมันไม่ดาวอ่ะ
ผมจะดาวไอ้เหี้ย
เออสู้ๆน้องอีกไม่นาน เจอไว้พี่สนุกแล้ว
เขาชื่อช่องอะไรนะ
ขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ
ไปอันนี้ไงไม่บอกว่าผมอยู่ไหนมา ดักอันนี้
ลาทุกคนผมเป็นขอโทษแล้วผมเป็นขอโทษละผมเป็นขอโทษแล้วละ
คนหมดโคตรไวอ่ะโอ้เกิน
มันไม่มีตัว
ไม่มี damage อ่ะ
ตาหน้าพี่เจอผมบอกเลย
ถากเลยพี่
<laughs> ครับ
ถากเลยยอมถาก
ดักจริง เอากูปิดหน้า stream เฉย ไปกดปิด แท็บอีกอะ เป็นไง stream กูหลุดไหมเนี่ย
เนี่ยเขาถ่ายคลิปผม
เอซ้ำศพอะไรนะผมเข้าใจแต่ผมไม่โอเคกับที่แบบว่ายังไงโอ้โห เต็มช่องแชทเลยเห็นเนี่ย ผิดหวังอะผมผิดหวังจริงๆอะจริงผมรู้สึกแบบโอ้ผม หนีจากต๊อกต๊อกมาเพื่อแบกน้องใน supporter ขึ้นแดงเนี่ยแล้วผมโดนตีนั้นดักไปแล้วรอบหนึ่งในต๊อกต๊อกผมมาในนี้ผมก็โดนอีกแล้ว ผมเหนื่อยจริงพี่ผมขอโทษ มันสองรอบแล้วผมอะถ้าแบบ พูดอะไรแรงไปผมก็ขอโทษละมันจากความรู้สึกเลย ใจชิป มีแต่พวกกระโปง
ดู ทำตัว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเราจะไม่ดีเขาสร้างกันเป็นซี
เออเขาถาม FC ไปทำตัวทำศพเขารู้ไป ว่าตาขาวตาขาว
ถ้าผมเป็นหัวแกนเองแค่ในฐานะที่ปรึกษาผมก็ รู้สึกไม่อยากโม้ด้วย
ตีเป็นแล้วก็เห็นมีคนรู้ว่ามีตาปอนมีตาปอนแล้วก็ไล่สุดอ่ะ
ว่าไม่เป็นไรเดินของเราอยู่แล้วอ่ะปกติอยู่แล้ว
ใช่
เราเดินไปตรงนั้นแล้วอ่ะ
ทุกคนก็เห็นไหมเมื่อกี้ที่
พี่ต่อคิวนึงพี่ต่อคิวนึงพี่ต่อคิวนึง
ผมยิงอ่ะผมก็อ้อมล่างไปยิงนะผมไม่ได้แบบวิ่งไปแบบไอ้นี่เลยนะแบบเข้าพวดแบบ อะไรด้วยนะ เห็นนะเป็นพี่เป็นผมก็เล่นนะครับทุกคน
ล้ากู
Everybody looks to the left เอาดิเฮ้ยคิวครบยังนี่
เอาดีดี เฮ้ยดีไม่ต้องดีไม่ต้องดีสัก
ไปหาไปหา ไม่เหมือนพี่ตึงอ่ะขอบคุณขอบคุณครับ
การดักมันทุเรศจ้ะแต่อันนี้เขาไม่ได้ดักไงคนดูแม่งจังไรบอกมันก็รู้มันรู้เหลี่ยมไงมันรู้เหลี่ยมมันรู้ทุกอย่างแล้วว่า ผมขาดอีกแค่ สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่พาพร้อมสวัสดีครับ จาก SCQ มีอ่ะโอเค
เมื่อกี้ที่นั้น มีคน stream อ่ะก็ stream อยู่หลังบัว
แต่คือมันอ่านถ้ามันอ่าน